สวัสดีครับแอดมินสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมพี่น้องวันนี้แอดมินนะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับผมมาเจาะหวยรัฐบาลไทยนะครับผมเนาะแนวทางหวยไทยนะครับผมสูตร1เม็ดเดียวนะครับผมพี่น้องในงวดวันที่1กุมภาพันธ์นะครับผม2564นะครับผมเนาะแนวทางหวยไทยนะครับผมเนาะเม็ดเดียวนะครับผมเนาะ นะครับผม นะครับผม เม็ดเดียวนะครับผม สูตร1เม็ดเดียวเน้นๆนะครับผมพลาดยากนะครับผมพี่น้อง สำหรับที่แอดมินได้มานะครับผม นะครับ ผมเลขที่ได้มานะครับผมเนาะ เลขที่ได้มานะครับผมพี่น้องนะครับผม1เม็ดเดียวนะครับผมเลขที่ได้มานะครับเด่นนะครับผมพี่น้อง เด่น2นะครับผมเด่น2นะครับพี่น้อง เด่น2นะครับผม เด่น2นะครับผมมาสำหรับตัวบนนะครับผมนอกบนนี่ นะครับผมบนเด่น2นะครับผมหรือว่าพี่น้องจะรูดก็ได้นะครับผมเนาะ นะครับผม รูด2ก็ได้นะครับผมพี่น้องนะครับผม จะมีนะครับผมเนาะแอดมินจับคู่มาให้แล้วนะครับผมเนาะพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ยังไม่จับคู่นะครับผมเนาะเป็น02นะครับผมพี่น้อง แล้วก็21นะครับผม22นะครับผม23 24 25นะครับ26นะครับผมพี่น้อง26 27นะครับผม นะครับผมสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับผมพี่น้องเจาะนะครับผม แล้วแอดมินจะรูดให้นะครับผมเนาะ28 29นะครับผมเนาะ โทษภัยพี่น้องครับ29นะครับผมเนาะ นี่ครับผมนี่คือวิ่งรูดนะครับผมเนาะสำหรับที่แอดมินจับคู่ให้นะครับผมพี่น้องในงวดนี้นะครับผมมาแน่นอนนะครับผม นะครับผม จับคู่ให้นะครับผมพี่น้อง3คู่นะครับผมเนาะ ที่แอดมินติ๊กไว้ให้นะครับผมเนาะสำหรับเลขบนนะครับผมสูตรเม็ดเดียวนะครับผมพี่น้องมาแน่นอนนะครับผมสูตรนี้นะครับ สำหรับสูตร ตัวล่างนะครับผมเนาะนะครับผม ล่างนะครับผมพี่น้อง ล่างเม็ดเดียวนะครับผมพี่น้องไว้เจาะเลยนะครับผม ล่างเม็ดเดียว นะครับผม เม็ดเดียวนะครับผมเนาะเลขที่เด่นนะครับผมเนาะเด่นนะครับ เด่นที่ได้มานะครับผมพี่น้องเป็นเลข8นะครับผมพี่น้อง นี่นะครับผมสำหรับเลขล่างนะครับผม เด่นนะครับเด่น8นะครับผมพี่น้องสำหรับเลขล่างนะครับผมเนาะเดี๋ยวแอดมินจะจับคู่ให้นะครับผมเนาะ ลูดเลยนะครับผมพี่น้อง นะครับผมเนาะตัวเลขก็มีสิทธิ์หลุดนะครับผมพี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแต่ว่าหลุดยากนะครับผมเนาะที่แอดมินได้มาเม็ดเดียวนะครับผม เดี๋ยวแอดมินจะจับคู่ให้นะครับผมพี่น้อง นะครับผมได้มา08นะครับผมพี่น้อง 08 แล้วก็ 81 นะครับผม 82 นะครับผม แล้วก็ 83 แล้วก็ 84 นะครับผม แล้วก็ 85 นะครับผม แล้วก็ 86 87 นะครับผม แล้วก็ 88 นะครับผม แล้วก็ 89 นะครับผมพี่น้อง 89 นะ ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ 89 นะครับผม ที่แอดมินจับคู่ได้นะครับผมเนาะ แต่ว่าเด่นมาแน่นอนนะครับผมเนาะ 8 ล่างวิ่งรูดนะครับผม สำหรับเลขที่ชอบนะครับผม เราที่มีจับคู่ให้นะครับผม 82 นะครับผมพี่น้อง แล้วก็ 89 นะครับผม แล้วก็ 88 3 คู่นะครับผมเนาะ นะครับ ที่จับคู่ให้นะครับ หรือว่าพี่น้องจะไปจับคู่เองก็ได้นะครับผมเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่จะไปจับคู่เองนะครับผมเนาะ นะครับผม แอดมินก็นำมาเป็นแนวทางนะครับผมเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะ ล่างเม็ดเดียวนะครับผมพี่น้อง ล่างเม็ดเดียวนะครับ บนเม็ดเดียวนะครับเนาะ นะครับผม ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม นะครับผม นะครับผมก็สำหรับพี่น้องที่ไม่สนใจก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับผมเนาะ ไม่ว่ากันนะครับผม สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ก็กดติดตามนะพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แอดมินด้วยนะพี่น้องเนาะ เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับผมเนาะ สำหรับวันนี้นะครับผม แอดมินก็ขอให้พี่น้องมีความโชคดีนะครับผมพี่น้อง ความโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ